ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Black Stigma นะฮะ เกมนี้เป็นเกมที่ให้เล่นฟรีบน Steam นะครับ เปิดให้ test ตั้งแต่วันที่ 27 ถึงวันที่ 30 นะฮะแต่ก่อนหน้านี้ก็มี test ไปหลายรอบแล้วแหละแต่ตอนนี้ก็เปิดให้ test อีกรอบหนึ่งนะฮะไม่รู้ว่าจะเปิดอีกตอนไหนในอนาคตนะฮะแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าในอนาคตจะเป็นเกมฟรีหรือเกมเสียเงินนะฮะ ก็เป็นเกมแนว First Person Shooting อ่ะยี่พูดยากละ First Person Shooting นะครับหรือว่า Third Person ก็ได้นะจะมีให้ยิงแบบมุมมองบุคคลที่ 1 แล้วก็มุมมองบุคคลที่ 3 นะครับ แต่ความน่าสนใจของเกมนี้ก็คือมันจะไม่ใช่เกมยิงทั่วไปอะฮะ มันจะมีเกมมันจะมีระบบ close combat ที่น่าสนใจก็คือการต่อสู้ระยะประชิดนั่นเองนะฮะ บางตัวก็จะมี ระยะการต่อสู้ระยะประชิดที่แบบแตกต่างกัน บางคนใช้ดาบ บางคนใช้ ขวานอะไรเงี้ยฮะ แล้วก็มีสายก่อกวนนะครับ มีปามีด แล้วก็ มีควันอะไรเงี้ย มีระเบิดนะฮะ เนี่ยสามารถ deny ให้หายไปได้เลย ติดหัวปุ๊บตายเลยนะฮะ ปุ้มนะฮะ แล้วก็สายแทรกซึมนะครับ เอาไว้ ลัดเข้าไปนะฮะหรือวิ่งเข้าไปในพื้นที่เราต้องการได้นะครับ เป็นเกมแนวแบบ tactic ทั่วไปแหละฮะ แต่ไม่มีโหมดวาง bomb วางระเบิดนะครับ จะเป็นการยิงกันอย่างเดียวนะครับ ประมาณนั้นให้ไปฆ่ากันเองแล้วก็มีเงินให้เก็บนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันตาแรกดูฮะ ผมเริ่มเลยผมเล่นโหมด สังหารทั้งหมดแล้วกันฮะจะมี2โหมดให้เล่นนะฮะตอนนี้จะมี QMO นะครับ แล้วก็ Deathmatch Deathmatch ก็คือฆ่าไปเรื่อยๆนะครับ แต่ QMO ก็จะมีการซื้อ booster ผมลืมบอกไป booster นะครับ จะมีให้เราเปลี่ยน skill นู่นนี่นั่นด้วยนะครับ ประมาณนี้สามารถกดใช้ได้ครับ แล้วก็ skill ติดตัวก็กดใช้ได้เหมือนกัน ตัวละครก็มี skill ติดตัวแล้วก็มี skill booster นะครับ booster เนี่ยใช้ด้วยคน แต่ skill ติดตัวเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตามตัวละครเนาะประมาณนั้นอ้อแล้วก็สายยิงนะครับ มาดูตรงนี้นะครับ จะมีพลังควบคุมอยู่นะครับ ถ้าเกิดสมมุติพลังควบคุมเยอะเนี่ยเราก็สามารถใช้ปืนที่มี เลขสูงๆข้างหลังได้นะฮะปืนแต่ละปืนก็จะแตกต่างไปนะครับ ยิ่ง handling สูงเนี่ยมันก็จะยิ่งเขาเรียกว่าอะไรอะคุมปืนยากนะครับ อย่างสายระยะประชิดเนี่ยมันก็จะคุมปืนที่ค่อนข้างที่จะยากนะฮะอย่าง 90 นะฮะอย่างซัพพอร์ตซามูไรคนเนี้ย คุมปืนไม่ได้เลยนะคนเนี้ยเห็นไหม75เองฮะ ประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยวดูคนนี้นี่คนนี้ก็ 80 นะครับไอ้พวกสายยิงนะมันจะคุมปืนได้นะครับ แล้วก็มี skill ที่เอื้อต่อการยิงระยะไกลๆนะครับ จะไม่มี skill ที่แบบ close combat สู้ไอ้พวกสายระยะประชิดใกล้ๆนี่ไม่ได้อย่าพยายามเข้าไปใกล้ๆนะครับ ตายนะครับโดนเตะตายโอเคฮะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ผมมาเล่นสายยิงครับ แต่ผมไม่ได้เล่นผู้หญิงนะผมจะเป็นผู้ชายหรือว่าไม่ทันแล้ว ทันอยู่ฮะเดี๋ยวเราเป็นเล่นเป็นตัวผู้ชายตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น มี close combat ด้วยนะครับ แล้วก็มีปืนตะปู signature ของแกเนี่ยเคาน์เตอร์ได้นะครับ ทุบได้แล้วก็เขายิงปืนตะปูได้ครับ skill การใช้ปืนก็ค่อนข้างดีนะครับ โอเค ผมใช้ปืนนี้แล้วกันนะ PFW นะครับ มา คือเข้าไปในเกมน่ะ เราจะต้องมีเงินนะครับ เอาไว้อัพ ความสามารถต่างๆนะครับ แต่ไม่ได้ซื้อปืนนะครับ ปืนเราสามารถเปลี่ยนได้ตลอดนะครับผม คฤหาสน์เก่าแก่นะแบบนี้ ใครชอบสายไหนก็แล้วแต่เลยนะ แต่ส่วนใหญ่เขาจะเล่นสาย close combat กันนะครับ เพราะว่าแบบกระสุนมันหมดเร็วนะครับ แต่ตัวเนี้ยไอ้ Gray Heavy เนี่ยมันจะมีกระสุนเยอะนะครับ ตัวเดียวเนาะที่แบบใช้ปืนได้เยอะที่สุดละ แล้วก็มีสายส่วนใหญ่จะเป็นสาย close combat ครับตีกันต่อยกันอย่างเดียวนะชอบนะ เดือดดีครับ จะหมัดจะมวยจะตืดจะตืดอะไรก็มานะครับแต่นี่จะเป็น <laughs> ปืนนะครับปืนกับหมัดอย่างเดียว มาแล้วตาแรกนะฮะเราต้องซื้อปืนนะครับกด B นะครับซื้อของไม่ต้องซื้อปืนสิพูดผิดพัฒนาความสามารถนะครับแล้วก็ซื้อเกราะนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นซื้อเกราะเกราะจะแตกนะครับก็ต่อเมื่อเราตายหรือว่าเราโดน damage นะฮะสามารถอัปเกรดได้นะครับอ๋อเกมนี้มีภาษาไทยด้วยฮะลืมไป มือบอกไปถ้าทางจับไว้แล้วกัน จะทำให้แบบตัวละครเราแบบ ใช้ skill เร็วขึ้นนะครับตัวนี้ก็จะเป็น skill shift ก็จะเป็นกลิ้งนะครับกด Q ก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะครับกด E ก็จะเป็นยิงปืนตะปูนะฮะ กด spacebar ก็จะเป็นนี่เอาเครื่องตะปูนี่ยิงนะฮะโอเคแล้วก็จะมีเงินใน map นะฮะจะเป็นสัญลักษณ์อยู่ใน map ให้เราเก็บนะครับ เราก็เก็บไป ปึ้มผมเคาน์เตอร์ได้ว่ะโอ้โหอย่างเอาอะครับท่านผู้ชม เลือดแตกนะครับเลือดแตกไปเลยเงินแตกนะฮะ โอเคงั้นผมเอาเป็นเพิ่ม damage ฮะเราจะได้ยิงเขาแรงขึ้น ปืนผมโคตรแรงเลยเมื่อกี้ยิงไปแบบเกือบหมดหลอดฮะ เขาจะเป็นสายแทรกซึมนะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่แบบพุ่งเข้ามาเตะพุ่งเข้ามาถีบพุ่งเข้ามา อันนั้นได้ฮะทุ่มได้นะครับ เป็นนักกีฬาแต่เราเป็นช่าง ถือปืนนะครับ เก็บตังค์ก่อนอย่างแรก เงินสำคัญทุกสิ่งนะครับเงินสำคัญ เอาไปซื้อของฮะ <coughs> ฟาร์มของก่อน มาเปล่ามาเปล่า โอ้มีคนเล่นตัวเหมือนผมด้วยฮะ มาเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว หัวแตกฮะหัวแตกฮะยิงโคตรแรงฮะ โอ้โหสายการยิงนี่มันคือได้เปรียบนะฮะยิงแรงมาก ผมจะเพิ่ม damage ด้วยนะครับ แล้วก็ booster ไวนะครับที่จริงมันมี booster อยู่ข้างล่างด้วยนะครับเลข1เลข2เลข3เลข4ฮะจะมี ยิงปืนแม่นนะครับวิ่งเร็วแล้วก็ฮิวแล้วก็กัน slow นะครับกัน stun โอ้ผมไม่ได้ซื้อก่อนเลยโคตรดี ตังค์อย่างเยอะ 1,500 โอเคเดี๋ยวไปเก็บตังค์เองฮะ <coughs> หาเงินหาเงินเกมหาเงินฮะเกมนี้ ระวังด้วยฮะทางยาวตรงนี้หัวแตกได้นะครับ ผมดักยิงแล้วผมเป็นสายยิงไง มีเป้ามีเป้า ไม่น่าจะมีนะครับผมไปก่อนแล้วกัน มีคนเข้ามาเพิ่มแล้วนะฮะตอนนี้2คนละฝั่งนั้นฝั่งเราด้วย ฝั่งละ2เฮ้ย มีใครวิ่งแถวนี้ป่าวะ เสียววะ โอเคไม่มีฮะเก็บเงินเก็บเงิน น่าจะอยู่แถวนี้แหละฮะไม่มาฝั่งนี้ไม่เก็บเงินกันเลยฝั่งนั้นอะ ไม่เก็บเงินก็ดีฮะ เสร็จโจร โจรมาลักเงิน โอ้ยเหี้ยผมโดน close combat ชิบหายละ โอ้เพื่อนผมทำอะไรวะเนี่ย โอ้โหโดนเข้าข้างหลังอะเมื่อกี้ไม่ได้มองเลย โดนวิ่งต่อยโดนวิ่งทุ่มเมื่อกี้ผมโดน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราเพิ่ม magazine ไหมหรือว่าใช้ booster เพิ่ม magazine ดีกว่าฮะเราจะได้ยิงแบบ เอาเรื่องอุ้ยผมลืมซื้อเกราะไม่เป็นไรเรายิงระยะไกลๆก็พอ ไม่จำเป็นต้องไปใกล้ๆนะฮะไอ้พวกนี้มันเก่งระยะประชิดจะไปใกล้มันครับอันตราย โอเค เก็บเงินเก็บเงินกัน ทุบดิทุบไปดิทุบไปดิทุบไปดิ มาดิฮะ มันหลบว่ะมันหลบว่ะ เฮ้ยควันควัน มา ผมไม่มีปืนว่ะท่านผู้ชมชิบหายละ มันควันมันควันฮะเราอย่าไปใกล้มันไอตัวนี้อันตราย มันมีปืนมันได้ปืนมา ผมไม่มีกระสุนแล้ว กระสุนหมด ไอ้เหี้ยยิงไม่ตายอีกแม่งเอ้ย ผมไม่มีปืนว่ะชิบหายละ ผมไม่มีปืน กระสุนผมหมดนี่ไงโอ้ผมโดนไฟ โอ้โหโดนระเบิด แม่งเอ้ยไม่ทันอ่ะมันไอตัวนี้มัน เก่งระยะประชิดครับเราเก่งปืน โอเคเราเพิ่มกระสุนแล้วกันโอ้กระสุนเราก็เพิ่มแล้วนี่หว่าโหลดฉับไว เอาท่าทางฉับไวด้วยฮะเราจะได้แบบ โอ้ผมไม่มีเกราะด้วยว่ะเมื่อกี้แม่งเอ้ยกระสุนผมนิดเดียวเองเพื่อนเราอ่ะไม่เก่งฮะอะตอมนะ <laughs> ถ้าเกิดอะตอมดูคลิปนี้อะตอมอย่าไปใกล้มันนะฮะ มันมีพิษนะยิงไว้ก่อนยิงไว้ก่อน อะตอมนี่น่าจะคนไทยว่ะท่านผู้ชมผมเก็บของกันแล้วกัน เก็บเงินเก็บเงินกัน ด่านนี้เหมือนด่านเคาน์เตอร์เลยคุ้นๆ โอ้โหผมยิงมันไม่โดนได้ไงวะดูดิ อย่างละ อะตอมเอ้ย อะตอมยิงอะไรอะตอมไม่สโคปกันลูกเรียบร้อยอุ้ยอะตอมเอาเรื่องว่ะหิวดิอะตอม เฮ้ยเอาละ อะไรอะตอมอะอะไรอะอะไรอะเรียบร้อยโดนไฟโหอะตอมหิวดิลูกกดเลข3หิวลูกเรียบร้อย อะตอมกูอย่างมึนเลยวะ ผมต้องเปลี่ยนปืนแล้วปืนที่แม่นๆกว่านี้ฮะ ผมขอเป็นปืนที่แบบ handle หนักๆครับ ความแม่นยำนี่ไง นี่เอาปืนนี้แล้วกัน แค่ไม่แตกต่างกันนะนี่ อ่ะปืนนี้ ผมซื้อเกาะก่อนไม่ได้ซื้อเกาะหลายตาละ Let's go เราไม่มีเกาะเราเลยโดนยิงตายเมื่อกี้ฮะ ผมอีโคเกินไง มันน่าจะบุกขวาครับผมไปขวาก่อน เอาเพื่อนโดนล็อกเรียบร้อยแล้ว โอ้โหแล้วยืนบังปืนผม อย่างเลยวะ โอ้เพื่อนแม่ง โอ้ย โดนระเบิดคู่ โอ้โห เฮ้ยตัวนี้แม่งเอาวะแม่งโดนระเบิดคู่ได้ด้วยผมเพิ่งรู้ ลด cooldown reload ไวแล้วกัน โอ้ตายเลยอะอนาถเลย อะตอมดูคลิปนี้ดูเลยนะลูกอย่าไปใกล้มันนะ ผมเหนื่อยกับอะตอมวะ มึนจัดเลยวะ เจอ noob boy เข้าไปฮะ noob boy เขาไม่ noob นะฮะ70แล้วนะ เพื่อนมายืนบังกระสุนผมมาผมงงมากเลย ทำไมเขาไม่ยืนหลบกระสุนผมวะ นี่นัก ตายฮะ เรียบร้อยโรงเรียนจีนไปหนึ่ง ไปด้วยกันไปได้ไกลฮะ เรียบร้อยตัวแตก ไหนอีกตัวหนึ่ง เอาต่อมาปืนมาดิ ไปไหนเอาเกาะมา วิ่งไปนู่นแล้วไอ้เหี้ย ปืนมาก่อน เรียบร้อยฮะ double kill headshot ด้วยผม เอาเรียบร้อยตานี้เอาเรื่องฮะ มีคนมาช่วยแบกละ ผมเป็นตัวต้องยิงระยะไกลอย่างนั้นแหละฮะไม่งั้นเรา หย่อยครับเราหย่อย ลด cooldown หน่อย เนี่ยปืนนี้แหละยิงแม่น ยิงไม่เจ็บแต่ยิงแม่น มาฮะ let's go ฝั่งเรามีตัวรัดแล้วมันดีฮะนี่เห็นไหมพอนักกีฬาคนเนี้ย วิ่งโคตรเร็ว พอนักกีฬาพอนักกีฬา โอ้โหระเบิดเลยท่านผู้ชม เว้ยผมโดนทุ่มเชี่ยเอ้ย ผมเคาน์เตอร์ไม่ทันนะเมื่อกี้ อะไรเนี่ย อะไรอะไรอะไรอุ้ยได้สองว่ะเฮ้ย อุ้ยเอาว่ะ เดี๋ยวคนหนึ่งฮะฝั่งนั้น อุ้ย แม่ค้อนแม่ขวานคนนี้แม่งเอาเรื่องฮะเก็บไป3เลย นึกว่าจะตีไม่โดนแล้วเมื่อกี้ตึงอยู่นะคนเนี้ย ผมหาปืนที่มันความแม่นยำไม่ต้องสูงขนาดนั้นฮะแต่แบบยิงโดนๆหน่อยก็ได้นะ ปืนนี้ก็ได้ฮะ โอเค เอาเป็น บูเตอร์เร็วครับ let's go มาช่วยเพื่อนก่อน ริบบอนริบบอนช่วยกับริบบอนก่อน เฮ้ยไอ้ตัวแฟงเขาเข้าไปหลังๆแล้ว ตาย สวยฮะขอปืนขอปืนลูกกระสุนผมหมด อุ้ยขวานบิน โอ้โห เอาดิโอ้โหเจอพ่อจอห์นวิกเข้าไปฮะเรียบร้อยจอห์นวิกขัดแขน ผมโดนขวานบินทีเดียวผมตายเลยวะ เชี่ยโคตรเอาชนะครับโอ้โห ประมาณนี้นะครับ ขวานบินทีเดียวผมตายเลยโอเคเดี๋ยวผมมาเล่น deathmatch ให้อีกตาหนึ่งครับ ลองเล่นตัวอื่นบ้าง เล่นเป็นตัวนี้ไหม ตัวไหนดีเอ่ย ผมยังไม่เคยเล่นตัวอื่นเลยฮะ ผมเคยเล่นตัวนี้อยู่ แกสเปอร์เล่นแกสเปอร์ดีกว่าไหมหรือว่ามิสเตอร์ทวินดีวะ Gray Hand นี่น่าสนใจครับ เล่นนี่ว่าหมดเนี่ยล่าสังหารนี่แหละ QMO ฮะ QMO Gray Hand มือเทามือเทา มาฮะรอบนี้ผมเล่นเป็น Gray Hand นะครับ เราจะไปก่อกวนป่วนกัน ผมเปลี่ยนปืนก่อนแฮนด์ผมไม่เท่าไหร่วะเนี่ย โหปืนผมยังอ่อนเลยวะ ปืนนี้ก็โอเคนะครับ80โอเคเอาปืนนี้แล้วกัน72เอามาปืนนี้แล้วกันฮะ มาเพื่อนชนะไปแล้ว ชนะหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ดูไม่ทัน โอเคเดี๋ยวผมเอาเป็น ท่าทางฉับไวครับ แล้วก็ ลด cooldown ประมาณนี้พอฮะ cooldown skill ฮะ โอเค let's go รอบนี้เราจะมาระเบิดหัวคนเล่นกันครับ ไอ้เหี้ยโอ้โหโดนเลยกู เกือบตาย มันมาดักขนาดนี้เลยเหรอโอ้โหหน้าผมชาเลยว่ะเมื่อกี้ เก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์เอาตังค์อยู่ฝั่งนู้น ผมเดินเร็วๆผมเดินเร็วๆ skill เดินเร็วฮะเอ้าทางตัน ชิบหายละ เดินไปหลอยหลังฮะไม่งั้นไม่ได้ เอาอะตอมอยู่ฝั่งนู้นครับเยี่ยม เฮ้ยผมกด Q ผมกดผิด เอ้ยชิบหายละ เอ้ยโดนเตะหัวผมจะกด skill โอ้โห โดนเตะหัวตายเฉย อุ้ยอุ้ยโดนเตะเรียบร้อยฮะอุ้ยผมพลาดเมื่อกี้ผมจะระเบิดผมกดตัวอะไรผมไปกดตัว B เฉยเลย ผมต้องกดตัว E โอ้ยแม่งเลย ชีวิตผม เอาใหม่เอาใหม่ฮะ แล้วเกาะแตกด้วยโอ้โหชีวิต เอาใหม่ฮะเอาใหม่เอาใหม่รอบนี้ผมจะไม่พลาด ระเบิดหัวมันให้ได้ฮะตอนนี้ เอาเพื่อนออกไปคนหนึ่ง ไปฝั่งนู้นกันละ อุ้ยโคตรแรง ปืนอะไรวะน่ะทำไมผมตายเลย ผมไม่มีโล่ใช่ไหมเมื่อกี้ ผมดูผมตายเลยเมื่อกี้เร็วมาก เอาทำอะไรวะนะเอาแชมเปี้ยน ชีวิต เรียบร้อยฮะ โมยเฮ้ยเอาแล้ววะ2-1มัวซัวตัวเหล่งมากตอนนี้ <laughs> ดีนะเพื่อนปาขวาน ผมโดนดักยิงตายเลยอ่ะจะร้อง โอเคเพิ่มน้ำเอ้ยเฮ้ยผมซื้อเกาะดีกว่ากดผิดซื้อเกาะฮะเราจะได้ซื้อเกาะคนโหด เอ้ยยิงผมไหมอ่ะผมแค่กากเฉยๆ <laughs> ตานี้ผมกากมากครับตายไปสองละผมจะเอาสักคิวหนึ่ง เฮ้ยเหี้ยแม่งเอ้ยโดน เอาไปดิเวนระเบิดมึงไปเลย โอ้โดนเตะหัวตาย มันเยอะฮะเมื่อกี้ ผมไม่ทันด้วยแหละ ขยับไม่ทันฮะเมื่อกี้ เอาละฮะตอนนี้ คนนี้เขาเก่งฮะ เอลีนเนี่ย แชมเปี้ยนเอาละแชมเปี้ยนเห็นแล้วฮะ ผมฆ่าที่หนึ่งฝั่งนั้นให้แล้วนะ แก้แค้นไง เขาจะแคมป์ไปถึงเมื่อไหร่ โอ้ยิงติดขอบฮะ อุ้ยตาย โอ้ยเอาแชมเปี้ยนเข้ามาหล่อยฮะเมื่อกี้ อย่างตึงเรียบร้อยโดนระดมยิง เฮ้ย พลิกกลับมาเฉยวะรอบนี้ น้องนิวจะไปกับเพื่อนนะครับ เก็บเงินด้วยครับ เฮ้ย มาไงวะเนี่ยไอ้เหี้ยนี่โอ้โห อยู่ดีเข้าข้างหลังผมเฉย ผมตกใจ ออกมาตุ๋ยหลังผม ผมแม่งอย่างอ้องแอ้งเลยว่ะผมอะ ตอนนี้เพื่อนแบกครับผมไม่ได้ทำอะไรเลย ยิงไม่โดนเลยว่ะเฮ้ย เรียบร้อยช่วยยิง ไม่ได้ยิงโดนด้วยเมื่อกี้ assist ยังศูนย์อยู่เลยฮะ ชนะแบบงงๆ ผมว่าผมไม่เหมาะกับตัวนี้ โอเคฮะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ใครอยากไปโหลดเล่นเกมนี้ก็ใน Steam นะครับ สามารถโหลดได้ถึงวันที่ 30 นะครับ แล้วก็เปิดอีกทีเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อย่างที่ว่าเลยฮะ ยังไงก็ถ้าเกิดชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีไลฟ์แจก key เกมแล้วก็แนะนำเกมฟรีดีๆอีกมากมายในช่อง GHM นะครับ บ๊ายบายครับ